สวัสดีค่ะ มาพบกับครูหยกอีกครั้งนะคะ ในวันนี้ครูหยกจะมาสอนวิธีการจัดจานสลัดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ ผักสลัดกรีนโอ๊กนะคะ หัวหอมแดงค่ะ เรดิชและมะเขือเทศ แซลมอนย่าง น้ำสลัด Thousand Island น้ำสลัดครีม ดอกไม้จัดตกแต่ง สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ วันนี้ครูหยกเลือกจานสีดำค่ะ ช้อนค่ะ ที่คีบค่ะ และซอส Thousand Island และสลัดครีมซอส ใส่ขวดบีบค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างครบแล้ว เรามาเริ่มจัดจานกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมานำสลัดครีมนะคะ มาหยดบนจานแล้วก็ปาดค่ะ นะคะ ได้หนึ่งข้างแล้วใช่ไหมคะ เราก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้น้ำสลัด Thousand Island นะคะ ที่เราเตรียมไว้ เมื่อปาดซอสเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาวางผักลงไปนะคะ ผักที่เราใช้วันนี้เราจะใช้เป็นผัก กรีนโอ๊กนะคะ แต่เราวางให้มีลักษณะที่เห็นตัวซอสบะด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะวางมะเขือเทศลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ให้กับ จานอาหารจานนี้นะคะ วางเรดิชลงไปนะคะ ตัวเรดิชเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับ หัวไชเท้าบ้านเรานะคะ เราสามารถใช้มือช่วยได้นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราใช้มือเนี่ยควรที่จะสวมใส่ถุงมือด้วยเพราะว่าอาหารของเรานะคะ เป็นอาหารที่ปรุงสุกแล้วนะคะ ตามด้วยแซลมอนเลยค่ะ แซลมอนวันนี้ก็จะทำให้เป็นชิ้นค่อนข้างเล็กนิดนึงนะคะ เพิ่มสีสันด้วย หอมแขกนะคะ อาจจะเพิ่ม ตัวผักสีเขียวสักนิดหนึ่งนะคะ ตามด้วยนะคะ ดอกไม้ที่ทานได้นะคะ ใส่ดอกเดซี่นะคะ ก็ทำให้สีสันของจานอาหารเนี่ย น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น มองสดชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อเราใส่ ดอกไม้ลงไป อันนี้คือดอกพวงชมพูสีขาวนะคะ ตามด้วยดอกผีเสื้อแสนสวยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมา หยดซอสนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ การจัดจานสลัดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ที่ครูหยกเลือกจานสีดำนะคะ เพราะว่าครูหยกเลือกซอสสลัด2สีนะคะ จะทำให้จานอาหารเนี่ยมองดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ